ตะแลงแกงท่าช้างและวัดโคกพระยาแดนประหารสมัยอยุธยา บทนำ ผมมีความสนใจเป็นพิเศษเกี่ยวกับแผนผังกรุงศรีอยุธยา ที่เขียนขึ้นโดยชาวต่างประเทศในคริสตศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด แผนผังเหล่านี้มีผู้เขียนไว้กว่า สามสิบ รูปแบบ เท่าที่ค้นพบและหาได้ในเวลานี้ โดยเน้นจุดสำคัญอยู่ที่ตัวเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยา รวมทั้งได้ทำเครื่องหมายแสดงตำแหน่งที่ตั้งของสถานที่สำคัญประจำเมืองไว้หลายแห่ง เช่นพระบรมมหาราชวังพระวังหน้าพระราชวังหลังวัดพระศรีสรรเพชญพระมงคลบพิตรวัดมหาธาตุวัดราชบูรณะบ้านหลวงรับราชทูตบ้านเจ้าพระยาวิเชยนป้อมปราการกำแพงเมืองคูคลองสะพานเป็นต้น การแสดงตำแหน่งที่ตั้งของสถานที่สำคัญที่ปรากฏในแผนผังเหล่านี้จึงอาจถือได้ว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญได้ในระดับหนึ่ง อย่างไรก็ตามในบางครั้งจะพบว่าสถานที่สำคัญเหล่านี้มีเอกสารชาวต่างประเทศกล่าวถึงและให้เรื่องราวที่ชัดเจน จนสามารถนำมาใช้อ้างอิงปะติดปะต่อภาพเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ได้แจ่มชัดมากขึ้น คุณประโยชน์สำคัญของแผนผังกรุงศรีอยุธยาจึงไม่ควรถูกมองข้ามอีกต่อไป เช่นเดียวกับเอกสารต่างประเทศที่ผู้เขียนได้พบเห็นเหตุการณ์สำคัญต่างๆ หรือได้รับคำบอกเล่าจากขุนนางในราชสำนัก แม้ว่าเอกสารชาวต่างประเทศเหล่านี้จะมีข้อจำกัดมากมาย ในการนำมาใช้อ้างอิงทางประวัติศาสตร์ก็ตาม แต่ก็มิได้หมายความว่าเอกสารเหล่านั้นมีความน่าเชื่อถือน้อยไปกว่าหลักฐานไทยอย่างเช่น ตำนานคำให้การหรือแม้แต่พงศาวดาร ผมได้ใช้เวลาในการศึกษาแผนผังกรุงศรีอยุธยาควบคู่ไปกับเอกสารชาวต่างประเทศและได้พบเรื่องที่ไม่ควรถูกมองข้ามไปเกี่ยวกับกรุงศรีอยุธยานั่นก็คือ สถานที่ประหารชีวิตกษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ซึ่งถูกเรียกว่าโคกพญาหรือวัดโคกพญา พระยาที่มักกล่าวอ้างในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาอยู่เสมอๆ สถานที่แห่งนี้เป็นที่นำเอาพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ที่กระทำความผิดหรือเป็นศัตรูในราชสมบัติมาประหารชีวิต โดยใช้วิธีการทุบด้วยท่อนจันทน์ ซึ่งในปัจจุบันยังคงเป็นปัญหาทางประวัติศาสตร์ และก่อให้เกิดคำถามซึ่งมีสองคำตอบเกี่ยวกับที่ตั้งของสถานที่แห่งนี้ว่าอยู่ที่ไหนกันแน่ โดยคำตอบแรกกล่าวว่าอยู่บริเวณภูเขาทอง ตรงวัดโคกพระยาไกลจากพระบรมมหาราชวังคำตอบนี้ตอบตามความเชื่อเดิมโดยมีหลักฐานจากคำบอกเล่าของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในสถานที่ดังกล่าวเล่าสืบต่อกันมา รวมทั้งมีผู้นำเอาเหตุการณ์ต่างๆที่กล่าวไว้ในพระราชพงศาวดารมาปะติดปะต่อกัน อีกคำตอบหนึ่งกล่าวว่าอยู่ใกล้กับวัดหน้าพระเมรุ ตรงข้ามพระบรมมหาราชวังซึ่งปัจจุบันเรียกว่าวัดโคกโดยอาศัยหลักฐานชาวต่างประเทศและแผนผังกรุงศรีอยุธยาที่เขียนขึ้นในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ดังนั้นการศึกษาครั้งนี้จึงมุ่งที่จะนำหลักฐานไทยและต่างประเทศมาทำการวิเคราะห์และตีความตามวิธีการทางประวัติศาสตร์ว่าสถานที่ไหนเป็นที่สำหรับประหารชีวิตกษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์สมัยอยุธยากันแน่ ส่วนเรื่องตะแลงแกงและท่าช้างสถานที่สยดสยองของอยุธยาผมขอนำเสนอรวมไว้กับวัดโคกพระยาด้วย เพราะเห็นว่าเป็นเรื่องที่เข้าทำนองเดียวกัน วัดโคกพระยาในความรับรู้เดิม วัดโคกพระยาเป็นวัดร้างตั้งอยู่นอกเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาทางด้านทิศเหนือใกล้กับวัดภูเขาทอง ในตำบลคลองสะบัวอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปัจจุบันกรมศิลปากรกำหนดให้วัดนี้เป็นโบราณร้างหมายเลข เก้าสิบเก้า แต่ยังไม่มีการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติในราชกิจจานุเบกษา บริเวณภูเขาทองมีสภาพเป็นท้องทุ่งขนาดใหญ่มีอาณาเขตติดต่อกับทุ่งอื่นๆเช่นทุ่งแก้วทุ่งขวัญทุ่งมะขามหย่องมีคลองมหานาคอันคดเคี้ยวไหลผ่านซึ่งพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาหลายฉบับกล่าวตรงกันว่าคลองมหานาคนี้ขุดขึ้นโดยพระมหานาคแห่งวัดภูเขาทองเพื่อรับศึกพม่าในปี สองพันแปดสิบหก ตรงกับรัชกาลสมเด็จพระมหาจักรพรรดิความว่า ฝ่ายมหานาคบวชอยู่วัดภูเขาทองศึกออกลับตั้งค่ายกันทัพเรือตั้งค่ายแต่ภูเขาทองลงมาจนวัดป่าพลูพรรคพวกสมกำลังญาติโยมทั้งทาสหญิงชายของมหานาคช่วยกันขุดคูค่ายกันทัพเรือจึงเรียกว่าคลองมหานาควัดโคกพระยาตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของเจดีย์ภูเขาทองประมาณ แปดร้อย เมตรเท่าที่ตรวจสอบหลักฐานเอกสารและคำบอกเล่าจากชาวบ้านที่อาศัยบริเวณวัดแห่งนี้กล่าวว่าแต่เดิมวัดโคกพระยามีน้ำล้อมรอบคล้ายเกาะเล็กๆมีสนามขนาดย่อมตั้งอยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือของตัวเกาะจำนวนหนึ่งสระและเคยพบท่อนไม้จันไม้ตะเคียนจำนวนมากในสนามซึ่งยังคงเหลือให้เห็น สองถึงสาม ต้นในเวลานี้ชาวบ้านเชื่อว่าบริเวณนี้คือที่ประหารชีวิตกษัตริย์และเชื้อพระวงศ์ของอยุธยาอย่างไม่ต้องสงสัย เมื่อสำรวจวัดโคกพระยาโดยละเอียดพบว่าวัดนี้มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมมีคูน้ำที่เชื่อมต่อกับคลองมหานาคทางด้านทิศใต้ส่วนทิศเหนือทิศตะวันออกและทิศตะวันตกจรดที่นาของชาวบ้าน อย่างไรก็ดีพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับพันจันทหุมาศเจิมได้กล่าวถึงตำแหน่งที่ตั้งของวัดโคกพระยาแห่งนี้ในรัชกาลสมเด็จพระมหาจักรพรรดิไว้ว่าสมเด็จพระมหาจักรพรรดิราชาธิราชเจ้าเสด็จยืนพระคชาธานประมวลพลและคชพยุหอโดยกระบวนตั้งอยู่โคกพระยา จากข้อมูลที่ปรากฏในพงศาวดารได้แสดงให้เห็นถึงที่ตั้งของวัดโคกพระยาว่าตั้งอยู่บริเวณภูเขาทองนอกเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาเพราะในเวลานั้นสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเสด็จออกไปทอดพระเนตรแนวรบข้าศึกและได้มีการต่อสู้กันกับทัพพระเจ้าแปรจนฝ่ายไทยต้องเสียสมเด็จพระสุริโยไทยไปซึ่งเรื่องสมเด็จพระสุริโยไทยยังมีเรื่องราวที่น่าศึกษาและมีข้อสงสัยอีกมากข้อความข้างต้นที่ปรากฏในพงศาวดารจึงเป็นข้อมูลที่นักประวัติศาสตร์ในอดีตเข้าใจกันและนำมาใช้ตีความร่วมกับข้อความในพงศาวดารตอนอื่นๆอีกหลายตอนซึ่งมีเนื้อหาโดยสรุปว่าสถานที่นำตัวกษัตริย์และเชื้อพระวงศ์มาประหารชีวิตด้วยท่อนจันทร์คือบริเวณวัดโคกพระยาหรือโคกพระยานอกเมืองใกล้กับวัดภูเขาทองนั่นเอง สามแดนประหารสมัยอยุธยา นอกจากวัดโคกพระยาที่ประหารนักโทษอาญาและนักโทษการเมืองสมัยอยุธยาแล้ว ยังมีสถานที่สำคัญอีกสองแห่งใช้สำหรับประหารนักโทษแบบตัดหัว ควักไส้และประหารชีวิตด้วยวิธีการที่เหี้ยมโหด ดังที่ปรากฏอยู่ในหลักฐานไทยและหลักฐานชาวต่างประเทศหลายฉบับ สถานที่แห่งนั้นก็คือตะแลงแกงตั้งอยู่ใกล้กับคุกหลวงหอกลองวัดพระรามและท่าช้างตั้งอยู่ริมแม่น้ำลพบุรี คลองเมือง ใกล้กับวัดคงคาราม ทั้งตะแลงแกงและท่าช้างเป็นสถานที่ประหารชีวิตแบบประจาน ชาวบ้านชาวเมืองสามารถมาดูการประหารชีวิตได้ ส่วนวัดโคกพระยานั้นเข้าใจว่าเป็นที่กระทำเฉพาะฝ่ายใน ไม่อนุญาตให้ประชาชนคนธรรมดาไปรู้ไปเห็น คำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรม เอกสารหอหลวงได้กล่าวถึงตะแลงแกงว่าเป็นบริเวณที่มีความสำคัญความว่าถนนย่านตะแลงแกงมีร้านขายของสดเช้าเย็น ชื่อตลาดคุกหลวงหนึ่งถนนหน้าย่านศาลพระการมีร้านชำขายศีรษะในโครงในฝ้ายชื่อ ตลาดศาลพระการ ตำแหน่งที่ตั้งของตะแลงแกงอยู่ตรงบริเวณที่เป็นจัตุรัสชุมนุมคอนมีทั้งตลาดขายสินค้านานาชนิด มีร้านค้าปลูกอยู่สองฟากฝั่งถนน มีโรงม้ามีคุกหลวงหอกลอง ย่านตะแลงแกงจึงเป็นย่านที่เต็มไปด้วยผู้คนจำนวนมาก รวมทั้งถนนที่ตัดผ่านบริเวณตะแลงแกง เป็นถนนปูอิฐและได้ชื่อว่าถนนตะแลงแกงด้วย ถนนป่าโทน ถนนสายนี้เป็นที่ถนนที่ดีที่สุดของประเทศสยาม ด้วยเหตุนี้การประหารชีวิตนักโทษที่ตะแลงแกงในแต่ละครั้ง คงจะมีประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนไม่น้อย และอาจเป็นการตัดไม่ข่มนามต่อศัตรูทางการเมืองได้ด้วยวิธีหนึ่ง ในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับพระพลรัตน์ได้บรรยายภาพเหตุการณ์ตอนสงครามกลางเมืองระหว่างเจ้าฟ้าปรเมศกับพระมหาอุปราช พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศก่อนเสวยราชย์ไว้ว่า ส่วนนายเสมาพระยาพิชัยราชาและนายภูลพระยายมราชคนทั้งสองนี้ ครั้นเจ้าหนีไปแล้วก็พากันหนีไปบวชเป็นภิกษุอยู่ในแขวงเมืองสุพรรณบุรีข้าหลวงทั้งหลายติดตามไปได้ตัวภิกษุทั้งสองนั้นมา ให้รักษาคุมตัวไว้ในวัดฝางนายสังราชาบริบาลหนีไปบวชอยู่ในวัดแขวงเมืองบัวชุมข้าหลวงติดตามไปได้ตัวมาสึกออกแล้วให้ประหารชีวิตเสียที่หัวตะแลงแกง ส่วนท่าช้างตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเกาะเมือง ใกล้วัดคงคาวิหาร ร้าง และเป็นท่าน้ำที่สามารถข้ามไปยังวัดโพ ซึ่งตั้งอยู่บนเกาะทุ่งแก้วได้อีกด้วย ตรงบริเวณนี้จะมีถนนชื่อถนนกลาโหมตัดตรงมาจากพระบรมมหาราชวังและบึงชีกุล ผ่านหลังวัดมหาธาตุวัดราชบุรณะสุดตัวถนนที่ท่าช้างในเอกสารของนายเยเรเมียสฟานฟอร์ลีดหรือวันวลิตชื่อ Historical Account of Siam in the seventeenth Century ได้กล่าวถึงเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นตรงท่าช้างว่า พระเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่ พระเชษฐาธิราช ทรงมีรับสั่งให้นำนักโทษตัวการสำคัญทั้งสามออกมาจากคุกและให้สับออกเป็นท่อนๆที่ท่าช้าง ทะช่ำ คือทวารหนึ่งของพระราชวังในฐานะที่เป็นผู้รบกวน ความสงบสุขของประชาชนและในฐานะที่ร่วมกันต่อต้านผู้สืบราชสมบัติที่แท้จริงและถูกต้องตามกฎหมาย ศีรษะและร่างกายส่วนอื่นๆของคนเหล่านั้นถูกเสียบประจานไว้ในที่สูงในเมืองหลายแห่ง นอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับท่าช้าง ในรัชกาลสมเด็จพระอาทิตยวงศ์ซึ่งในเวลานั้นมีการลงโทษออกยากำแหงขุนนางคนสำคัญคนหนึ่งของราชสำนัก ดังที่ปรากฏในงานของเยเรเมียสฟานฟอร์ลีดความว่า ออกยากลาโหมไปเยี่ยมออกยากำแหงในคุก แสร้งทำเป็นประหลาดใจอย่างยิ่งที่ออกยากำแหงถูกถอดและแสดงความฉงนใจมากที่พระเจ้าแผ่นดินกระทำเช่นนี้ ออกยากลาโหมปลอบออกยากำแหงและแนะนำให้อดทนและรับรองว่าออกยากำแหงจะได้พ้นจากที่คุมขังโดยเร็ววัน ออกยากลาโหมชี้แจงว่าการกระทำของพระเจ้าแผ่นดินเป็นไปอย่างเจ้าชายหนุ่ม และว่าราษฎรโชคไม่ดีที่อยู่ภายใต้อำนาจกษัตริย์หนุ่มแต่ก็สัญญาว่าจะจัดการเรื่องนี้ให้และให้เป็นธุระของตนและออกยากำแหงจะได้ออกจากคุกในไม่ช้านี้ โดยรับรองว่าจะได้เป็นอิสระไม่พ้นคืนนี้ ออกยากลาโหมไม่เสียคำพูดเพราะประมาณสองชั่วโมงก่อนตะวันตกดินออกยากำแหงถูกนำตัวจากคุกตรงไปยังประตูท่าช้าง ซาเชม ที่ฝั่งแม่น้ำเพื่อประหารชีวิต เพชฌฆาตมัดออกยากำแหงติดกับหยวกกล้วย วางให้นอนลงบนพื้นดินและฟันด้วยดาบโค้งที่สีข้างด้านซ้ายไส้พุงก็ไหลออกมา การฆ่าออกยากำแหงจบลงด้วยการเอาหวายแทงที่คอ แล้วเสียบประจานร่างไว้บนขาอย่างทำด้วยไม้ไผ่ลำใหญ่ เพื่อให้เป็นตัวอย่างของผู้ถูกลงโทษในฐานสมรู้ร่วมคิดต่อต้านองค์พระมหากษัตริย์ จากข้อความดังกล่าวทำให้เห็นว่าท่าช้างเป็นสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง ที่นำนักโทษไปประหารชีวิตด้วยวิธีการทารุณ ซึ่งหลักฐานของฮอลันดาได้กล่าวไว้อย่างละเอียด นอกจากนี้ยังมีการประหารนักโทษที่เป็นสตรีชั้นสูงอีกด้วย ดังข้อความที่ว่า พระองค์ พระเจ้าปราสาททอง ปรารถนาที่จะได้ราชมารดาพระเจ้าแผ่นดินที่เพิ่งสวรรคต ซึ่งเป็นสตรีที่งามที่สุดคนหนึ่งในอาณาจักรมาเป็นสนม แต่พระนางแสดงความรังเกียจทรงปฏิเสธอย่างเด็ดขาดไม่ยอมไปยังพระราชวังตามกระแสรับสั่งที่มีมาถึงพระนาง ในที่สุดเมื่อเห็นว่าพระเจ้าแผ่นดินจะบังคับพระนางโดยพละกำลัง พระนางได้ตรัสว่าพระเจ้าแผ่นดินเจ้าชีวิตของฉันไม่มีอีกแล้ว และโอรสของฉันก็สวรรคตแล้วด้วย ฉันก็เหนื่อยหน่ายต่อชีวิตฉันเห็นว่าไม่มีประโยชน์อันใดที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อทั้งสองพระองค์นั้นอีก แต่ขณะที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ร่างกายของฉันจะต้องอยู่อย่างบริสุทธิ์และจะไม่ยินดีในโจรแย่งราชสมบัติและทรราชผู้นี้เลย พระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าปราสาททอง ทรงกริ้วต่อการปฏิเสธคำตอบที่เผ็ดร้อนและการตำหนิติเตียนอันรุนแรงยิ่งนั้น ถึงกับทรงมีรับสั่งให้คร่าตัวพระนางไปที่ริมฝั่งน้ำ ท่าช้าง ให้สับร่างของพระนางออกเป็นสองท่อนร่างส่วนที่มีหัวติดอยู่ให้ตรึงติดกับขาอย่างไม้ไผ่ อย่างไรก็ตามเมื่อพระภิกษุสงฆ์กราบทูลขอร้องพระองค์จึงอนุญาตให้ปลดร่างนี้ลงภายหลังที่ประจานอยู่สองวันแล้ว ในกรุงศรีอยุธยามีพี่น้องสองสาวซึ่งเคยรับใช้พระราชมารดาของพระเจ้าแผ่นดินองค์ที่สวรรคตองค์ที่แล้ว พระอาทิตยวงศ์ในตำแหน่งนางพระกำนัลได้นั่งร่ำไห้อยู่ในบ้านของตนเนื่องจากการสิ้นพระชนม์ของพระราชมารดาของพระเจ้าแผ่นดินและพระโอรสของพระนาง มีผู้กราบทูลเรื่องนี้ต่อพระเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่ พระเจ้าปราสาททอง พระองค์รับสั่งทันทีให้จิกผมนางทั้งสองลากไปยังฝั่งน้ำและให้ผูกเข้ากับหลัก เอาต้นกกรัดรอบคอดึงไว้มิให้เท้าแตะดิน แล้วพระองค์มีรับสั่งให้แหวกร่างออกเป็นสองซีกแล้วใส่เครื่องถ่างปากไว้ นางทั้งสองถูกปล่อยให้ตายในลักษณะเช่นนี้ เมื่อบิดาของหญิงทั้งสองทราบเรื่องที่เกิดขึ้นกับบุตรสาวก็ไปยังที่ประหารชีวิตและแสดงความเศร้าโศกเสียใจ อันเป็นธรรมดาที่ต้องเกิดความรู้สึกเช่นนั้น เมื่อได้เห็นภาพอันน่าสังเวชสยดสยอง เมื่อพระเจ้าแผ่นดินทรงทราบเรื่อง ก็มีรับสั่งให้ผ่าชายคนนี้ตลอดตัวแล้วแขวนไว้บนขาอย่างนั้น ด้วยความเหี้ยมโหดร้ายกาจในการลงพระอาญาเหล่านี้ย่อมปิดปากคนอื่นๆทั้งปวง ท่อนจันทน์กับการประหารชีวิตกษัตริย์ วิธีการประหารชีวิตด้วยท่อนจันทน์ถือเป็นประเพณีการลงโทษชั้นสูงที่ใช้กับกษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ในสมัยอยุธยาและรัตนโกสินทร์ตอนต้น การประหารชีวิตด้วยวิธีนี้มีกล่าวไว้ในกฎหมายตราสามดวงในส่วนที่เรียกว่ากฎมนเทียนบานความว่า ถ้าแลโทษหนักถึงสิ้นชีวิตไซให้ส่งแก่ทอลวงฟันหลังแลนายแวงหลังเอาไปมอล้างในโคกพญานางแวงนั่งทับตักขุนดาบขุนใหญ่ไปนั่งดูหมื่นทอลวงฟันกราบสามคาบตีด้วยท่อนจันแล้วเอาขุมนายแวงทอลวงฟันผู้ใดเอาผ้าทรงแลแหวนทองโทษถึงตาย เมื่อตีนั้นเสือกหีบเบาะรอง นอกจากนี้ยังปรากฏประเพณีสำเร็จโทษในคำให้การชาวกรุงเก่าว่าการสำเร็จโทษเจ้านายคือเอาถุงแดงสวมตั้งแต่พระเศียรตลอดจนปลายพระบาท เอาเชือกรัดให้แน่นเอาท่อนจันทุบให้สิ้นพระชนม์แล้วใส่หลุมฝังให้เจ้าหน้าที่รักษาอยู่เจ็ดวันในหลักฐานของฮอลันดาอย่างจดหมายเหตุเยเรเมียส ฟานฟอร์ลีดได้กล่าวถึงวิธีการประหารชีวิตด้วยท่อนจันดังนี้ เพชฌฆาตให้พระองค์นอนลงบนผ้าแดงและทุบพระองค์ที่พระนาภีด้วยท่อนจันทน์นี่เป็นวิธีการสำเร็จโทษที่ใช้กันในประเทศสยาม ซึ่งใช้กับเจ้านายในราชตระกูลเท่านั้น เสร็จแล้วเขาก็ใช้ผ้านั้นห่อพระสรีระและไม้จันทน์แล้วโยนลงไปในบ่อทิ้งให้พระศพเน่าเปื่อยไป หลักฐานไทยและหลักฐานชาวต่างประเทศที่กล่าวอ้างถึงประเพณีการประหารชีวิตกษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ดูจะกล่าวตรงกัน ข้อมูลในส่วนนี้ยังยอมรับได้ว่ามีความน่าเชื่อถือเป็นอย่างมาก ไม้จันถือเป็นไม้เนื้อหอมชนิดหนึ่งและเป็นชนิดเดียวกันกับที่ใช้แกะสลักพระพุทธรูปบูชา ท่อนจันมีลักษณะเป็นไม้กระบอง เมื่อใช้จะมีเจ้าพนักงานตีสลับกัน คล้ายการลงดาบบันคอนักโทษคือจะมีไม้หนึ่งไม้สองไม้สาม การทุบด้วยท่อนจันนี้ทุบจนตายคาไม้ บางครั้งทุบแล้วเกิดไม่ตายทันที ร่างนั้นก็จะโยนลงหลุมเป็นการทรมานก่อนตายและเจ้าพนักงานก็จะเฝ้าร่างนั้นให้แน่ใจว่าตายแน่ ประมาณเจ็ดวันเมื่อร่างเน่าเปื่อยแล้วจึงกลบหลุม และไม่อนุญาตให้บรรดาญาติพี่น้องของผู้ตายนำร่างไปประกอบพิธีกรรม ในหลักฐานของเยเรเมียสฟานฟอร์ลีดยังระบุไว้บางตอนนะว่าหากญาติพี่น้องของผู้ตายแสดงอาการเศร้าโศกเสียใจที่หลุมศพหรือในบ้าน ถ้ามีผู้รู้ก็จะถูกนำตัวไปประหารเช่นกัน ข้อเท็จจริงของสถานที่ตั้งวัดโคกพระยาสมัยอยุธยา การตีความเรื่องวัดโคกพระยาไม่ว่าจะเป็นการอ้างข้อความในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับต่างๆและการวิเคราะห์ของนักประวัติศาสตร์รุ่นก่อน ต่างลงความเห็นสอดคล้องต้องกันว่าวัดโคกพระยาที่ประหารชีวิตกษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ตั้งอยู่บริเวณทุ่งภูเขาทอง ใกล้คลองมหานาคซึ่งผมเห็นว่าควรที่จะมีการตรวจสอบหลักฐานและตีความใหม่ ทั้งนี้โดยอ้างอิงจากหลักฐานชาวต่างประเทศ และแผนที่อยุธยาในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ระบุตำแหน่งที่ตั้งของวัดโคกพระยาสอดคล้องตรงกัน รวมไปถึงความน่าจะเป็นไปได้ในการควบคุมตัวนักโทษไปยังแดนประหาร เพราะถ้าหากวัดโคกพระยาตั้งอยู่ใกล้กับวัดภูเขาทองแล้ว การนำนักโทษไปประหารชีวิตถือเป็นเรื่องลำบากมาก ในสมัยนั้นต้องเดินทางด้วยเรือจากคลองเมือง หากนำนักโทษออกจากวัง ไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยาและเข้าคลองมหานาคถึงวัดโคกพระยาหรืออีกเส้นทางหนึ่งจากคลองเมืองผ่านคลองวัดศาลาปูน เข้าคลองมหานาคถึงวัดโคกพระยาซึ่งรวมระยะทางประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร อีกทั้งยังเสี่ยงต่อการชิงตัวนักโทษระหว่างทางอีกด้วย แต่สำหรับสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่หลักฐานต่างประเทศยืนยันนั้น มีความน่าเชื่อถือมากกว่าไม่ว่าจะเป็นจดหมายเหตุของเยเรเมียส ฟานฟอร์ลีดพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับวันวลิต เยเรเมียส ฟานฟอร์ลีด ที่ระบุตรงกันว่าสถานที่ประหารชีวิตกษัตริย์ของอยุธยาคือ วัดพระเมรุโคกพระยาหรือวัดโคกพระยาตั้งอยู่ตรงข้ามกับพระบรมมหาราชวัง ดังความที่ว่า พระมหาอุปราชถูกนำตัวมากรุงศรีอยุธยา และถูกตัดสินให้สำเร็จโทษโดยเร็ว เมื่อพระองค์ทรงทราบคำตัดสินพระองค์ทรงขอร้องโดยทันทีว่าก่อนที่จะสิ้นพระชนม์ขอให้ได้เข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวเพื่อทูลข้อราชการสำคัญหลายประการ พระเจ้าแผ่นดินมิได้มีความซาบซึ้งในคำแนะนำ ทั้งมิได้เกิดความสมเพชเวทนาเลย พระองค์ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงความตั้งพระทัยซึ่งได้ยึดมั่นอยู่ ตรงกันข้ามกลับมีรับสั่งให้นำพระมหาอุปราชไปสำเร็จโทษโดยเร็ว พระมหาอุปราชจึงถูกนำตัวไปที่วัดชื่อพระเมรุโคกพญาตรงข้ามกับพระราชวังเพชฌฆาตให้พระองค์นอนลงบนผ้าแดงและทุบพระองค์ที่พระนาภีด้วยท่อนจันทร์นี่เป็นวิธีสำเร็จโทษที่ใช้กันในประเทศสยามซึ่งใช้กับเจ้านายในราชตระกูลเท่านั้นเสร็จแล้วเขาก็ใช้ผ้านั้นห่อพระสรีระและไม้จันทร์แล้วโยนลงไปในบ่อทิ้งให้พระศพเน่าเปื่อยไปนี่เป็นวาระสุดพระมหาอุปราชผู้ไร้สุขซึ่งสิ้นพระชนม์ลงเพราะทรงกล้าอ้างสิทธิในมงกุฎซึ่งเป็นสิทธิตามกฎหมายของพระองค์ หลังจากนั้นพระเจ้าแผ่นดินและพระราชมารดาก็ถูกนำตัวไปยังวัดปรักหักพังรกร้างวัดหนึ่งชื่อว่าวัดพระเมรุโคกพญาเพชฌฆาตให้พระองค์นอนลงบนพรมสีแดงและทุบพระองค์ด้วยท่อนไม้จันทร์ที่พระนาภีและโยนพระสรีระของทั้งสองพระองค์ลงไปในบ่อซึ่งพระองค์ทรงชนที่นั้น ท้ายในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ปีที่แล้วพระเจ้าแผ่นดินทรงปรารถนาจะกำจัดทุกสิ่งที่อาจเป็นภัยแก่พระองค์พระองค์จึงทรงตัดสินพระทัยให้ประหารชีวิตพระโอรสที่เหลือสุดท้ายสององค์ของพระเจ้าอยู่หัวในบรมโกศเสียเจ้าชายองค์หนึ่งพระชนได้สิบหกพรรษาและอีกองค์หนึ่งมีพระชนสิบแปดพรรษาฉะนั้นในเวลากลางคืนพระองค์จึงนำเจ้าชายไปที่หน้าวัดพระเมรุโคกพระยาอันเป็นที่ซึ่งกษัตริย์และเจ้านายองค์อื่นๆถูกสำเร็จโทษด้วยทรงตั้งพระทัยที่จะให้ประหารเจ้าชายทั้งสองเสียโดยวิธีเดียวกันจากหลักฐานที่นำมาอ้างดังกล่าวสามารถสรุปได้ว่าวัดโคกพระยาหรือวัดพระเมรุโคกพระยาน่าจะตั้งอยู่ตรงข้ามกับพระบรมมหาราชวังทางทิศเหนือเพราะการเรียกว่าวัดพระเมรุโคกพระยามีความสอดคล้องกับวัดหน้าพระเมรุซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเกาะเมืองตรงข้ามพระบรมมหาราชวังเหมือนกันและทางทิศเหนือของวัดนี้ปรากฏชื่อวัดโคกพระยาดังในหลักฐานจากแผนที่เดอะโกรสยามสเรียเฟียมี เอ็น เอ เอ็ม ของนายฟรังกอยวาเลนไทน์เขียนขึ้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ตรงกับรัชกาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระโดยระบุชื่อวัดคอกเพียวัดโคกพระยาได้อย่างตรงกับหลักฐานของนายเยเรเมียสฟานฟอร์ลีดหรือวันวลิต อย่างไรก็ดียังมีข้อน่าสังเกตประการหนึ่งว่านายฟรังกอยวาเลนตินได้วาดลักษณะของวัดโคกพระยาโดดเด่นและมีรูปแบบสถาปัตยกรรมที่แปลกตาคือมีอาคารทางตอนหน้าคล้ายโบสถ์และด้านหลังก่อเป็นเนินทรงเจดีย์จำนวนสามเนินจึงทำให้น่าเชื่อว่าจากหลักฐานทั้งหมดข้างต้นที่มีอยู่ในเวลานี้สามารถตั้งข้อสันนิษฐานใหม่ได้ว่าวัดโคกพระยาที่แท้จริงเป็นที่ประหารชีวิตของกษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ตั้งอยู่ที่วัดโคกพระยาตรงข้ามกับพระบรมมหาราชวังนั่นเองจนกว่าจะมีหลักฐานอื่นที่มีความน่าเชื่อถือมากกว่าหลักฐานนี้ บทสรุป ผลจากการศึกษาสถานที่ประหารชีวิตกษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์สมัยอยุธยาพบว่าในหลักฐานพงศาวดารกรุงศรีอยุธยามีข้อความที่ก่อให้เกิดการตีความและมีข้อสมมุติฐานของนักประวัติศาสตร์ระบุว่า ตั้งอยู่ใกล้วัดภูเขาทองและคลองมหานาค แต่จากการตรวจสอบหลักฐานและศึกษาจากหลักฐานชาวต่างประเทศที่เดินทางเข้ามาในคริสตศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด พบว่าสถานที่ตั้งวัดโคกพระยาอันเป็นที่ประหารชีวิตกษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเกาะเมืองตรงข้ามกับพระบรมมหาราชวังและวัดหน้าพระเมรุ โดยมีชื่อว่าวัดพระเมรุโคกพระยาหรือวัดโคกพระยาโดยมีหลักฐานจากเอกสารของชาวฮอลันดาในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง และหลักฐานจากแผนที่ที่เขียนขึ้นในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ ใครมีความเห็นเป็นอย่างอื่นช่วยบอกผมด้วยหรือแย้งความคิดของผมก็ได้